ครับ
หมดแรงยังหมดแรงยัง
ยังน้ำมันเพิ่งมา
น้ำมันโอ้โห
เมื่อเช้าที่บอกไงน้ำมันมาแล้ว
เติมน้ำมันแล้วเหรอ
น้ำมันมาแล้วพูดยังไม่ทันจดคำเลยเห็นไหม พรวดขึ้นไปทุกตัวเลย
โอ้แม่เจ้า 1,500 จุดเห็นวันนี้เลยไหม
ไม่ต้องพรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้โอเคโอเค
พรุ่งนี้
<laughs> ตอนนี้ 1,491 โอ้แม่เจ้าป
เงินเยอะ
ตท.ดันได้ดันได้
อีกแค่ 9 จุด
ขนาด EA หลุดลงมา8
ป๋าดัน
บาทนะยังไม่ลงเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่ยุบเลยแสดงว่าตังค์เยอะมาก
ตัวไหนตัวไหนพี่
แสดงว่าเงินในตลาดมันเยอะไงฮะ
EA
อ๋อ
อืม
พอ EA มันหลุดมาแบบนี้มันต้องเป๋ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะไม่หลุดไม่หลุดพี่
ไม่เป๋ไม่เป๋
ไม่หลุดไม่หลุดดันต่อ
ไม่เป๋เลย
ยืน EA ยืนเลย
EA
ยืนให้ได้นะ
13,000 ล้านนี่เทรดเยอะมากเนี่ย
ค่ะ ก็ EA ก็อันดับหนึ่งนะคะในตอนนี้ปตท.อันดับ2นะคะปตท.สุดยอดป๋าดันจะ 350
เอางี้ดีกว่าเราก็ถ้าจะเล่นตอนเนี้ยน้ำมันเข้ามาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ก็ต้องอยู่ที่น้ำมันแล้ว
ค่ะ
นะครับ
โอ้โหปตท 64 บาท
มาทุกตัวเลยนะทั้งกรุ๊ปเลยนะฮะ นะครับ
พี่มีต้นทุนปตท. 302
พอยก็เอาไว้เก็บไว้ขายพรุ่งนี้สิ
ขายพรุ่งนี้นะคะท่านที่ฝากไว้เมื่อเช้าไม่ทันถามพี่นิพนธ์
ใครซื้อวันนี้ก็เอาไว้ขายพรุ่งนี้นะฮะแต่ซื้อกะว่าซื้อวันนี้แล้วถือยาวก็ไม่ต้องซื้อ
ค่ะ อยากซื้อปตท.ตอนนี้
เพื่อถือยาวอ่ะไม่ต้องซื้อ ถ้าซื้อเพื่อขายพรุ่งนี้ซื้อเลย
ซื้อเทรด แล้วมีหุ้นเก็บไปพรุ่งนี้อีกไหม BTS เอาป่ะเอาต่อป่ะ
BTS เขาไม่ยอมเนี่ยเมื่อกี้ไปขายเขาว่าใช่ไหมเขายอมที่ไหนเขาไม่ยอม
ขายหลุด 8อยู่
แล้วใครเห็นอันดับหนึ่ง
เขาก็ดันกลับมา
EA ใครอยากเก็บได้ไหมครับ
ตัวไหนนะครับ
EA
TTA เหรอ
ไม่พลังงานบริสุทธิ์ค่ะ
อ๋อผมเฉยๆนะ
ไม่มีอารมณ์ร่วม
ผมว่ามันต้องนิ่งก่อน คือผมร่วมมันตั้งแต่เช้าที่ผมบอกว่าอย่าหลุดนะมันต้องขึ้นมาใช่ไหม แล้วมันขึ้นมาพอมัน8 บาทแล้วก็ไปแล้วอะ
อ๋อพี่ไปแล้วเหรอ
บริสุทธิ์หรือเปล่าเราไปก่อน
โอ้ยไม่บอกกันเลยอ่ะไม่ทัน
เอาก็ยังขายทันนี่
อ๋อเหรอ
ขายตรงนี้ก็ทัน
ทำไมไม่บอกว่าจะขาย8 บาทจะได้รอขายพร้อมกัน
เราก็ไม่รู้ว่า พอขึ้นไปพอหลุด8มาแล้วก็ซัดคืนเลยอ่ะ
ไม่พูดกันเลย พวก6 บาท 7 บาทไปกันหมดแล้ว
ไปเลยใครจะอยู่อ่ะ
อ๋อเหรอ
อยู่ไปแสดงว่าเล่นไม่เป็นอ่ะ
คนที่เข้าไปตอน7 บาทละ
เดี๋ยวไม่ได้ออกอ่ะ
โอ้
คือไปคาดหวังเหมือนว่ามันจะเป็น WHA ใช่ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
คือคาดหวังเนี่ย
พี่ก็ให้พูด WHA เดี๋ยวเสียชื่อบริษัทเขาหมด
WHA เนี่ยคือไปคาดหวังว่ามันจะเหมือนนะ มันอาจจะไม่เหมือนนะครับหนังบางทีมันฉายม้วนในม้วนมันก็ไม่ฉายนะ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมหุ้นกำไร3
อ๋อ
ตังค์อ่ะ นะครับ
เอาเดี๋ยวนะพี่ให้หุ้นกลับบ้านไหมอ่ะทุกคนรอพี่อยู่
ผมว่ากลุ่มเสี่ยปอเนี่ย ผมว่าเน้นสผนะเพราะสผยังมีโอกาส175ใช่ไหม
เอาสผกลับบ้าน เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่งนะ
สผ175 ท็อปเนี่ยก็177ไอ้ท็อปนี่77แนวต้านนะ
โอ้มีแต่เศรษฐีพอร์ต500 ล้านซื้อหุ้นพี่นิพนธ์ตอนนี้
77 80 77 80นะครับแล้วก็ IRPC ต้องผ่านก่อน452นะถ้าผ่าน452ก็5 บาทเลยนะฮะ
เดี๋ยวจดก่อนไม่ทัน IRPC ต้องยืนเท่าไหร่นะคะ
นะครับ ต้องผ่าน
452ครับ
ผ่าน 452
452 ก็ไป
452
4 จุด
5 บาทเลยนะฮะ
ไป 5 บาท
ไป 5 บาท
แล้วก็ GC นะฮะ
เนาะ
GC ผ่านมาแล้วตรงนี้เห็น86แล้วล่ะนะฮะ
เห็น86แล้ว
เห็น
เห็น 86
นะ
86
แล้ว
ผ่านที่เท่าไหร่นะคะ GC
GC มันผ่านมาแล้วฮะ
ผ่านมาแล้ว
ผ่านอะไรอ่ะม่อนจำไม่ได้
มันผ่าน GC 86มาไงเอ้ย76มาไง
76ผ่าน 76
76 เป็นไฮของปีอะฮะ
โอเคเห็น86นะ
ใช่ไฮก็เรียก weekly chart
โอเคเดี๋ยวเขียนไว้ ก่อน
มันก็วิ่งไปแล้วมันเห็นแล้ว
ครับ
พี่
เดี๋ยวพอ86คนก็บอก90นะฮะ มันมาแล้วมันมาเขาเงินมันวิ่งเข้ากลุ่มนี้นะฮะ
อ๋อ GC มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่เหมือนซิงเกอร์เลยนะช้ามากเลย
ใช่
พี่
ก็กลุ่มที่ต้องใครเป็นฝ่ายรับนะ
ค่ะ
ก็เราจะเห็นว่ากลุ่มพวกแบงค์นะครับ
อืม ค่ะ
กับที่ดินมันจะย่อลงใช่ไหม
อ๋อค่ะสวิตช์กลุ่มจริงๆเนาะ
มันย่อลงก็ฝ่ายรับก็ถอยรับไงใช่ไหม
เปลี่ยนกลุ่มมั้ง
ใครชอบไม่ใครชอบฝ่ายรับอ่ะก็เราก็อย่าไปไล่ซื้อใช่ไหม
อย่ารุกอย่ารุก
เราก็ถอยรับ เราก็เล่นฝั่งรับแล้วก็มาถอยซื้อแบงค์ถอยซื้อที่ดิน
<laughs> โอ้ยตายละ ค่ะ
แต่ใครประเภทแบบซื้อแล้วโยนเป็นก็บุกพลังงานพลังงานบุกคือปตท.พอผ่าน347เนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็คือผ่านแนวต้าน3หัวขึ้นมานะ
ค่ะ 347
มันก็คือ 360นะฮะ
อ๋อ347ผ่าน
ใช่ก็ไป 360นะครับแนวต้านต่อไปนะครับ
ครับ
ไป 360 โอเค
แล้วก็เดี๋ยวผมดูเกิดว่ามันมีโอกาสอะไรอีก
ค่ะ
นอกจาก360แล้วมันจะบอกอะไรอีกนะฮะ
อืมพี่แนะนำหุ้นพอร์ต500หมดเลยขอพอร์ต10 ล้านหน่อยสิที่จะเทรดได้
เฮ้ย
พอร์ต10 ล้านเอง
อ๋อแล้วก็369เลย
ตัวไหน
360และ369 ปตท.
ปตท 369นะคะ
ถ้า360ก็คงจะเหนื่อยพอสมควรแหละ
เดี๋ยว
คงผ่านยากนะฮะ
3660 ไป 369
360ก็จะได้ 5% นะฮะ
ค่ะค่ะ
อือหือ
เซ็ตก็คง 1,500 1497ก็พรุ่งนี้ก็เห็นนะฮะ
ค่ะ1497นะคะ
ภาพรวมก็ ดูการเทรดของ อะไรนะเรียกชื่อไม่ถูกเลยชื่อสองตัวนี้เรียกยาก
ตัวไหนคะ
EA ใช่ไหม
พลังงานบริสุทธิ์ค่ะ
13,000 ล้านเนี่ยตลาดยังไม่ยุบเนี่ย
สาม โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งมีเงินมีเงิน
ถือว่า ตลาดมีเงินเยอะมาก
อืมตึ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 ม
นะครับ
อืม
ไม่น่าเป็นห่วงเรื่องสภาพคล่อง
ค่ะค่ะ
นะครับ
มีอะไรขายซื้อหมด
เอาไม่อยู่แล้วกระทิงมันผิดแรงนะ
โอ้โห
<laughs> มีอะไรซื้อหมด พี่นิพนธ์มีคนบอกว่าพี่นิพนธ์ให้แต่หุ้นเศรษฐีอะ
ครับ
แบบเนี้ยของหุ้นแบบ
พอร์ตขอแบบพอร์ต500,000อะไรอย่างเงี้ยครับพี่นิพนธ์
มีปะ
UAC อะไรเงี้ยเหรอ
พอร์ต500,000
500,000 ยูเอ
อุ้ยแซวเรากลางอากาศเล้ยนะเนี่ยโอ้โอ้
โอ ย UAC ขึ้นไปแล้วลงมาทำไมเนี่ยก็พลังงานบริสุทธิ์เหมือนกันนะเนี่ย
ก็ทำไปแล้วไง
เอาโอ้ยมันต้องทำมันต้องยืนด้วย
อ๋อ UAC ตอนนี้12.80 บาท อ้าวให้ดูกันละกันหุ้นตัวไหนพี่น้อง
ขึ้นไปยืนด้วยกลับไปยืนด้วย
อืม
พอดีเราต้องเล่นหุ้นตามคืออย่างงี้บางคนเข้าใจนะว่ามีเงินน้อยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เราต้องเล่นหุ้นเล็กไม่ใช่
ใช่ค่ะ
คือหุ้นมันขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
หุ้นมันขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะเพราะนั้นเราสมมติเราไปซื้อหุ้นตัวเล็กแต่เปอร์เซ็นต์ขึ้นมันต่ำอ่ะมันก็ไปได้ตังค์นะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ใช่
เราจะไปคิดว่าหุ้นตัวเล็กมันขึ้นเยอะนะมันไม่ใช่นะ
ค่ะ
หุ้นตัวใหญ่เนี่ยมันก็ขึ้นเยอะได้นะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อืม
วันนี้ปตทบวก 14 บาท
เราก็ดูเราเล่นตามเขาเล่นอะไรกันเราก็เล่นตามนั้นน่ะอย่างตอนเนี้ยเขาไม่เล่นที่ดินก่อสร้างเขาไม่เล่นเราก็อย่าไปเล่น
เล่นเอาตังค์ ค่ะ
เขามาเล่นน้ำมันแล้วก็วิ่งเข้าน้ำมันไปเดี๋ยวเขาออกจากน้ำมันกันนะครับ
ค่ะ
เขากลับมาเล่นกลุ่มก็จะกลับมาแบงก์กับที่ดินอีกก่อสร้างอีกแล้วก็กลับมาเล่นด้วย
ค่ะ อืม
มันต้องไปแบบเนี้ยตามเขาไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม
คิดตามตัวเองตัวเองคิดไม่ได้นะฮะเป็นไปตามตลาดนะครับ
อ๋อเป็นไปตามตลาด
แต่โดยหลักจริงๆแล้วเนี่ยใครอดทนนะ
ค่ะ
ถือตัวไหนก็ถือตัวนั้นพอขึ้นมาก็ขายเนี่ยคือคนที่ชนะ
ค่ะ
อืม
นะครับคนที่ขายหุ้นที่ลงแล้ววิ่งไปซื้อหุ้นที่ขึ้นนะส่วนใหญ่จะแพ้นะ
อืมขึ้นตอนขาขึ้นมันกลับตัวไม่ทันใช่ไหมคะ
ใช่พอมันขึ้นแล้วเนี่ยสมมติว่าไปขายตัวนี้ไปขายแบงก์แล้วไปซื้อพลังงานเนี่ย
อืม
พอสุดท้ายพอจริงๆมันขึ้นต่อนะพอขึ้นต่อก็คิดจะถือยาวไง
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าผมยกตัวอย่างปตทมันขึ้นไปเนี่ย360แล้วก็ซื้อ349แล้วไม่ได้ขายใช่ไหม
ค่ะ
มันลงมาใหม่340ก็ไปขายทิ้งก็ไม่ได้อะไร
อืม
พอมันไม่ขึ้นปั๊บใช่ไหมครับเห็นแบงค์ขึ้นก็วิ่งกลับไปซื้อแบงค์อีกแบงค์ขึ้นไปก็วิ่งไปซื้อวันที่2ที่3นะฮะก็จะวนเวียนไปวนเวียนมาสุดท้ายไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ เออใช่เนาะเปอร์เซ็นต์ไม่เหลือ
นะครับ ใช่
มันได้ทุน <laughs> ได้มัน
ใช่
อืม
ทำนั้นนะอย่างที่เราแนะนำ BJC ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะพี่โอ้โหมาเยอะเลยนะ
ก็ถือไว้มันก็กำไรหมดเห็นไหม
โอ้มาเยอะเลยบวก 4 บาทเลยนะ
มันก็ขึ้นมานะฮะ ใช่ถ้าคิดง่ายๆ
โอ้โห
BJC นะ เพราะหุ้นกลุ่มนี้ไม่มีอะไรเล่นเหลือตัวเดียว
ค่ะ
BJC
ฮะจริงเหรอ
อ้าวก็กลุ่มเซ็นทรัลไม่มีอะไรเล่นก็
เล่นได้เหรอจะ
CPN ตัวเดียวเห็นไหมตัวอื่นลงหมด ก็กลุ่ม
อ๋อ
CPF เห็นไหมครับ
ค่ะค่ะ
ตัวอื่นลงหมดเล่นตัวเดียว True
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ก็ลองนั่งดูแล้วนั่งสังเกตดูฮะค่ายใครค่ายมัน
ค่ะ อืมอืมอืม
<laughs> ของค่าย
BJC ค่ายไหนอ่ะ
เอาก็ค่ายน้ำเมาไง
อ๋อค่ายน้ำเมาใคร
อ๋อ
backup อ่ะ
ใคร back up ไม่ต้องมีใคร
ค่ะ
back เขารวยอยู่แล้ว
อ๋อเหรออ๋อ
BJC เขารวยอยู่แล้ว
อ๋อเขารวยอยู่แล้ว
เสี่ยเขารวยอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
ไม่ต้องใคร back up
อืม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 
เขามีเงิน take over F&N เป็นแสนแสนล้าน
อืมแต่ยูวีเขาตกอยู่นะ
อ้าวก็มันเล่นไม่ได้มันต้องรักษามารยาท
อ๋อเขาติด cash balance นะคะคุณผู้ชมอย่าบ่นนะเดี๋ยวตบให้
เดี๋ยวอย่าปลดนะอย่าปลดนะปลดเทเวอร์ลิสเมื่อไหร่เดี๋ยวจะวิ่งให้ดูใหม่ เดี๋ยววิ่งโชว์ใหม่
<laughs> โอ้ยสะใจจริง
ก็ตลาดหุ้นก็เป็นแบบเนี้ย
ๆอ่ะพี่เป็นแบบนี้แล้วให้เตือนนักลงทุนระวังอะไรกันบ้างไหม
มันเป็นกระทิง ระวังอะไรระวังกันมาตั้งแต่
เอามันหน่อยนึง
1,100ระวัง 1,200ระวัง
ครับ
1,300นะ
ค่ะ
ระวัง 1,400ระวังว่ามีสัญญาณกลับตัวแล้วไม่ขาย
ค่ะ
ครับ
คือที่ระวังก็คือขึ้นอ่ะปล่อยมันไปไม่ต้องไปกลัว
อันนั้นคือ
ว่าจะเสียมันจะขึ้นมาสูงสุดแล้วขายแล้วเดี๋ยวกำไรจะหายไม่ต้องกลัวนะฮะถือไปเรื่อยๆพอมีสัญญาณกลับตัวขาย
แล้วสัญญาณมันกลับตัวกลางอากาศโดยที่นอนหลับอยู่ทำไงอ่ะ
เฮ้ยมันพวกนี้มันลบ50จุดก็ขายทิ้งหมด
อ๋อ <laughs> โอ้เอากับแกสิไม่ต้องคิดอะไรมากจริง
ง่ายๆ คิดอะไรมาก พวกนี้ขึ้นไปลงมาปิด 1,480 ขายทิ้ง
ๆค่ะ เออ
จบเลิกขายล้างพอร์ตบอกน้องกีทีเดียวทั้งหมดพอร์ตพี่เลยไม่ต้องคิดมาก
เอาไหมพี่น้องแบบที่พี่นิพนธ์บอกเอาอย่างนี้เหรอ
ทุกราคา ก็ทำแบบนั้นน่ะ ทำไมงั้นมันจะเล่นหุ้นชนะได้ไง
อ๋อ อ๋อเหรอ
ไปขายเสร็จปั๊บไปเที่ยวเดือนหนึ่งกลับมาจัดพอร์ตใหม่
เอาไงเอาไงถ้าเกิดอะไรขึ้น 50จุดถอย
ง่ายๆ พรุ่งนี้ถ้ามันขึ้นไป 1,405 1,500นะแล้วลงปิด 1,480นะมันสัญญาณกลับตัว
ค่ะ
ครับ
พันเท่าไหร่สัญญาณ
คือถ้ามันทำลักษณะแบบเนี้ย
ค่ะค่ะ
มันเป็นสัญญาณกลับตัว
เตรียมกลับแล้ว
แต่ถ้ายิ่ง volume มันมากกว่า 50,000 60,000 ล้านนะ
อืม
ชัวร์
อืม
นะครับ
ชัวร์กลับตัว
กลับลงแน่นอน
ตอนนี้56,000
ปตท.กะ360 360ไม่เอาละขาย
อ๋อเราขายแล้วมารอรับอีก 320
ไปหมด ไปหมดอะไปหมดอะไม่สนใจเลยทั้งสิ้น
อ๋อ
อย่ามีสัญญาณกลับตัว
อ๋อ อืมอืมอืม
ถ้ามันยังไม่มีก็อย่าไปคิดมัน ก็ดูตามมันไปดูมันไปตามสภาพจะเก็งกำไรก็เก็งกำไรไปใช่ไหมครับจะซื้อจะขายอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
20% ของพอร์ตแต่ถึงเวลาพอร์ตใหญ่เนี่ยถ้าเราถือมาถึงตรงนี้เราจะเห็นว่าเราก็พร้อมที่จะขายทุกราคาใช่ไหม
อืม ค่ะ
แต่ถือปตทมา300เนี่ยนะ มันอาจจะขึ้นไป360แล้วมันปิด350เราพร้อมขายไหมครับ
อืม
เราก็พร้อมขายไงเราไม่ได้เราได้50บาทเนี่ยแต่เราอยากขายไปตั้งแต่320แล้ว
ค่ะ
330ก็อยากขายขาย330มาซื้อกลับ334นะครับ
อืม
แล้วก็ขึ้นไป340อ่ะลงมาขายไม่ได้อะไรอ่ะ
ค่ะ
ครับ
รอสัญญาณกลับตัวแล้วต้องขายทำอะไรมาก็แล้วแต่พฤติกรรมอะไรแล้วแต่ถ้ามีสัญญาณกลับตัวต้องขาย
แล้วมันจะรู้ได้ไงคนไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
ก็มันยังไม่มี
อ๋อคนไม่รู้อะไรเลยตามรายการไปเรื่อยๆนะ
เราก็จะไม่รู้
ค่ะ
เราก็จะรู้ตอน 4 โมงเย็น
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมคะ
มันจะรู้ตอนเย็นฮะตอนกลางวันมันก็จะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ตอนนี้พี่ดูรู้ยัง
ยกตัวอย่างนะตอนนี้ยังไม่มีตอนนี้ยังเป็นขึ้นอยู่นะฮะแต่เริ่มส่ออาการ
อ่ะพี่ อ๋อพี่นิพนธ์ยืนยันยังไม่มีนะ สออาการจากวอลลุ่มหนาแน่นใช่ไหมคะ
เริ่มส่ออาการเพราะว่าหุ้นเริ่มเป็นแนวโน้มขึ้นที่แข็งแกร่ง
วอลลุ่มมันหนา ฮะ
แข็งแกร่งไหมครับเซตเนี่ยแข็งแกร่งไหม
แข็งค่ะ
แข็งแล้วใช่ไหม เนี่ย
อาการแข็งใช่ไหม
ใช่มันเริ่มแข็งแกร่งแล้วมันขึ้นมาตอนนี้นะไม่มีเซตตัวไหนที่ขึ้น1
คิดว่าอาการจะไป
2 3 4 5ตอนนี้เซตขึ้น6วันต่อเนื่องนะ
6 วัน
ต่อเนื่อง ไหมครับ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
แข็งแกร่งแล้วนะ
แข็งแกร่ง
6 วันขึ้นต่อเนื่อง
ครับแล้วเขาบอกว่าทันใดนั้น
มากครับ
อืม
เปิด high ปิด low bar chart กว้าง volume มาก จบรอบ
ปิดโลดวอลลุ่มมาก
ใช่
จดไว้สามสูตรนี้
มันอาจจะไม่ใช่พรุ่งนี้มันอาจจะไม่ใช่มะรืนนี้มันอาจจะวิ่งไป20แท่งก็ได้
อ๋อเหรอ
ไม่มีใครรู้อะแต่ถ้ามันเกิดนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ผมต้องบอกว่าผมเตือนก็คือว่า ให้คุณตั้งสตินะครับคุณไม่ต้องไประแวงเลยแต่ถ้ามันมีสัญญาณกลับตัวเมื่อไหร่นะครับและคุณสงสัยว่าใช่ไหมให้คุณขายก่อนเพราะหุ้นมันอยู่ที่สูงถูกไหมครับ
ครับ
คุณต้องดูความเสี่ยงมากกว่าที่จะเอาผลตอบแทนละ
ไม่เอาเป้าแล้ว
ป้าเพิ่มไม่สนนะขายไปก่อนถ้าเกิดอาการแบบที่ผมบอกนะฮะ
ค่ะ อืม
ตัวใครตัวมันนะไม่มีใครช่วยใครนะฮะ
ใช่ พี่พูดถูก
การตัดสินใจก็เป็นของทุกคนแต่ถามว่าเราทำหน้าที่ของเราหรือยัง
<laughs> ค่ะ
ในรายการ Business Line and Life เนี่ยนะ
ค่ะพี่
เราทำหน้าที่ของเราแล้วเราบอกแล้วถ้ามีสัญญาตัวใครตัวมัน
แต่เราไม่บอกว่ามันจะขายตอนไหนเราไม่รู้ราคาเท่าไหร่ที่คุณออกได้เราไม่รู้นะคุณผู้ชม
สมมุติพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ
ค่ะ
เปิด 1,500 แล้วมันลง 1,480 ก็ยังไม่ใช่สัญญาณขาย
ครับ
ต้องตอนเย็น ต้องตอนเย็นเท่านั้นนะต้องตอนปิดเนี่ย
ตอนนี้ลุ้นกับพี่นิพนธ์อยู่ตอนตลาดปิดอยู่อ่ะไปกันเรื่อยๆกันแล้วกัน
ใช่ ใช่ ใช่
อ่ะ
นะครับเพราะถ้าพรุ่งนี้ถ้าเราเข้าเวลานี้แล้วมันใช่เราก็บอกตรงนี้ใช่ละ
อ่ะ อืม
แล้วถ้าเกิดมันไม่ใช่คุณก็ต้องขายไปก่อนเพราะว่าหุ้นมันขึ้นมา 1,500 เนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครคาดมันจะขึ้น
อืม
ครับ
นะครับทุกคนก็บอกแต่เป้าปีนี้ 1,500 ใช่ไหม ไอ้นี่มันเดือนเดียวแล้วที่เหลืออีก9 เดือนทำอะไรกันอีก11 เดือนไม่ต้องทำอะไรกันแล้วเหรอ
ค่ะ
นะครับมันยังไม่ใช่หรอกนะเป้าปีนี้มันไกลกว่านี้อีกเยอะ
โหไปกันเหลือเกินลุ้นกันเหลือเกินพี่คะ
ใช่ ใช่ไหม
ก็
ส่วนฟิวเจอร์นะครับก็จะเป็น
ค่ะ
เซ็ตพันนะ
โอ้โหลุ้นพี่ได้1,000 จุดไหมวันนี้
เซ็ต50ก็จะกลับมาที่พันละ
ครับ
เขาก็อยู่ที่วันนี้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้โห
9999
โอ้โห.6เนี่ยนะเกิดมาตอนเกิดนะเซ็ต50เนี่ยนะครับขอดูหน่อยละกันนะครับคืออยากเห็นนะก็รอมาเป็น10
ค่ะ ค่ะ
ปี
อืม
มันเกิดนะครับแล้วมันขึ้นอยู่เหนือพันเนี่ยได้ไม่กี่วันเองนะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นในเซ็ต50มันไม่เคยเห็นพันอีกเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมอยากเห็นวันนี้
มาถึง
ผมเพิ่งเห็นอยากเห็นวันนี้นะผมอยากให้ใครก็ได้ทำให้ผมเห็นหน่อย
999.9 999.9เหลืออีกหนึ่ง
อ๋อเซ็ต50มันถึงแล้วครับ 1,000.76
ตอนไหนอะหาไม่เจอ
ถึงแล้วเซ็ต50 ถึงแล้ว
ตัวไหน อ๋อเส้น50ใช่ไหมคะ
เซ็ตตัวเซ็ต50อ๋อได้กลับบ้านละ ถึงแล้วนะครับ
1,000.76 ถึงบ้านที่เคยเปิดไฮ
10 กว่าปีกว่าจะกลับมาได้
10 ปีพี่น้องฉลองกันวันนี้
พี่น้องฉลองกันหน่อยนะฮะ
ฉลองคือเอาตังค์ไปนะ
ฉลองนะฉลองกันนะครับ
ฉลองกันรายการเราตอนนี้สดสดร้อนร้อน
เอาละถึงแล้ววันนั้นถึงพันแล้วก็ทำความเคารพหน่อย
ครับ
ฟิวเจอร์ประเทศไทยขึ้นมา 1,000.76 แล้ว
กลับมาที่เก่าแล้วกลับบ้านเก่าตั้งแต่ตั้งเซ็ต50มาเนี่ยนะครับยังไม่เคยใครกำไรเลย
แล้วถ้ากลับมา 1,000.76 จุดนี้จะไปยังไงต่อ
ก็เดี๋ยวว่ากันต่อนะฮะผมคิดว่าตรงนี้ไม่ใช่เป้าหมายนะฮะ
อ๋อ
ครับ
ยังมีต่อไปได้ทักอีกสัก200อะไรเงี้ย300เนี่ย
อือฮึครับ
ที่พูดนี่รุ่นกับเขาแล้วเนี่ยไม่ได้อะไรหรอก
เป็นไปได้นะ คือหุ้นเวลา
<laughs> เอา ค่ะ
คือเรายังไม่เห็นเราบอกว่าภาพนะครับหุ้นเนี่ยมันขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจเศรษฐกิจเรายังไม่เห็นฟองสบู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่ลงหรอก
ค่ะ อืม
นะครับ
โอ้โหสุดยอดประเทศไทย
ยังไม่ลงตามทฤษฎีของหุ้นนะครับ
อ๋อได้เจอสักที
หุ้นยังไม่ลงมันอาจจะปรับฐานนะครับ200จุด300จุดแต่มันยังไม่จบหรอก
10 ปี อืม อ๋อ
มันยังขึ้นอีกนะฮะแล้วถ้ามันคิดว่ามันจะไป
ขึ้นอีก
1,600 1,700ที่พูดกันนะ ก็อย่าลงมากกว่า100จุดนะฮะ
อย่าลงมากกว่า100 จุดนะถ้าลงให้ลงได้เพราะขึ้นแล้วมันก็ลง
อย่าลงมา 100จุด ลงนิดหน่อยพอลงไปแล้วขึ้นยากนะฮะ
มันก็เหนื่อย ค่ะ
คนไทยขี้ตกใจบอกฝรั่งด้วยนะฮะ
ครับ
นะครับ นี่อะไรอีกไหมครับ
เออ
ส่วนทองคำก็เริ่มเป็นสัญญาณซื้อตั้งแต่เมื่อวานนะครับแต่อย่าไปเล่นเลย
ค่ะเชิญ ค่ะ ค่ะ
<laughs> มันไม่ได้เลยหรอกเล่นฟิวเจอร์ได้เยอะกว่านะฮะ
ครับ
อืม
เล่น TFEX ได้เยอะกว่านะครับ
เขาได้กันเลยนะคะแทงครึ่ง ขาขึ้นขาขึ้นคือเขามองว่าเป็นรองนะคะคุณผู้ชม
ทองคำมันเป็นรองอยู่นะฮะ
ค่ะ
มันเป็นรองอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าที่ผมบอกมันปรับฐานลงมาเนี่ยใครที่ลองไว้1627ก็ไม่ขาดทุนหรอกนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่มันก็ไม่ได้อะไรมันก็ไม่ขึ้นเป็น sideway นะฮะ แรงนะครับ
อืม
ก็ดีใจกับนักลงทุนทุกคนนะครับขึ้นมาก็รู้จักขายเอากำไรติดกระเป๋าไปบ้างนะครับ
ขายนะแต่ไม่เป็นไร
แล้วก็ลดน้ำหนักการลงทุนไปบ้างนะฮะในหุ้นที่มันขึ้นมาเดี๋ยวจะดีใจเก้อนะฮะ
ค่ะค่ะ รอ คือเอากำไรออกมาบ้าง 10-20% เนาะ
ใช่ ใช่
จะได้มีเอ้ยมันได้กำไรกับเขาบ้าง
ถึงเวลาจะมาถามว่า
ไม่ใช่จะเติม
แล้วถือตัวนี้ไว้ทำยังไงเลยนะ
ค่ะค่ะ
ก็ไม่รู้จะบอกว่ายังไงนะ
อ๋อ
เพราะแถวๆนี้เราก็ไม่ได้บอกเชียร์ให้ซื้อใช่ไหม
ไม่ได้เชียร์ซื้อนะคะคุณผู้ชม
เราไม่ได้เชียร์ซื้อ
ครับ
นะครับเราให้ลดน้ำหนักการลงทุนด้วยใน Morning Brief จะบอกว่า
รอสัญญาณขายอย่างเดียว
ให้ลดน้ำหนักการลงทุนตัวไหนขึ้นมาก็ขายไปครึ่งหนึ่ง
ขึ้นมาขาย
ใช่ขึ้นมาขายนะฮะ
ตัวไหนยังไม่มาถือก่อน
ใช่ก็ถือไม่ใช่ว่าให้ขายหมดนะฮะ
ครับ
ก็ขายไปสักครึ่งหนึ่งตัวไหนขึ้นก็ขายครึ่งหนึ่งตัวไหนขึ้นก็ขายครึ่งหนึ่ง
เอากำไรใส่กระเป๋ากลับบ้าน
เอากำไรใส่กระเป๋าไปสักครึ่งหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้เราควรจะมีเงินสดอยู่ในพอร์ตแล้วแหละสัก 30% แล้วอะ
เตรียมสำรองเงินไว้
แต่ถ้านับตัวที่ขึ้นเพราะว่าพลังงานเนี่ยเราติดกันเยอะแล้วมันเพิ่งเริ่มขึ้นใช่ไหมครับ
เออใช่กลัวเทกระจาดพลังงาน
แล้ว
ครับ
มา
ก็ในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าถ้าพลังงานมันขึ้นเนี่ยเราก็ควรจะมีเงินในกระเป๋าเราสัก 50% แล้วเงินสด
ค่ะ
ครับ
นะครับทำนองนี้นะครับ
อ๋อ นี้เนาะตลาดปิดหรือยังเอ่ย
ก็ กระพริบปิดอยู่ก็11จุดนะฮะก็ฮีทแล้วนะฮีทแล้ว
ฮิตแล้ว
ฮีทแล้ว
พอแล้ว
เพราะมันไม่มีคำว่าพอหรอก
อืม
ครับ
นะครับ ก็
วิดพอย
มาตลาดครั้งแรกก็ต้องการผลตอบแทนมากกว่าเงินฝากนะฮะ
อ๋อเหรอคะ
นะครับมันก็จริงๆก็ปีนี้ถ้าซื้อแล้วถือเฉยๆก็ผมว่าได้กำไร 20% นะเล่นไม่เป็นก็
ใช่
20% นะมากกว่าเงินฝากก็
ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้อง ค่ะ
20 ปีแล้วนะ ก็ยังไม่พอหรอกนะ
อ๋อ ค่ะ
มันไม่มีความพอหรอก
แต่มันมีความเสี่ยงเนาะคือเวลาลงแรงอ่ะใจแป้วแล้วไปขายถูกอะไรประมาณนั้นอ่ะ
ก็ต้องใช้วิธีนี้นะใช้วิธีกับแบ่งขายทยอยขายไป
ค่ะ อืมอืมดีกว่าเนาะ
นะครับความร้อนแรงมันก็เห็นแล้วอย่างหุ้นเข้ามาตัวหนึ่งทุนจดทะเบียน300กว่าล้านเทรดไป10,000 กว่าล้านมีทุนจดทะเบียน 33,700 ล้านหุ้นเทรดมา 1,900 ล้านหุ้นฮะมันก็บอกอาการนะว่ามันร้อนแรงใช่ไหม
สุดยอดตลาดหุ้นไทย
คือ EA มันก็บอกอาการเราแล้วไงว่ามีการเก็งกำไรสูงมากใช่ไหม
อืม
ในตลาดแล้วนะครับคนคาดหวังมากรุนแรงมาก
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
มันก็ต้องระวัง
แล้วทรูล่ะคะ
ทรูมันก็ต้องเป็นไปตามของมันนะครับ
ค่ะมา7 บาทให้เห็นเห็นนะพี่
มันก็มา7 บาท
โอ้สุดยอดจริง
แต่ 8 บาทไม่ผ่าน
8 บาทไม่ผ่านขายก่อนนะ
ไม่ทราบนะ
อืมอืม
มันบอกอย่างนั้นนะ
เทคนิคพี่นิพนธ์ใช่ไหมคะ
อย่างผม TMB อ่ะแนวต้านมัน240ใช่ไหม
มันนี่เป็นยังไงไม่ได้ดูเลย
มันไปไม่ถึงไงเห็นไหมฮะมันไม่จำเป็นต้องไปไงแต่มันลงมาแล้วไง
อืม ค่ะ อ๋อลงมาให้ซื้อเปล่าคะ
เห็นไหมมันลงมาแล้วเห็นไหมฮะ
ลงมาให้เอายังไงกับเขาต่อคะ
ก็เราก็ดูมัน
ค่ะ
เราควรจะขายไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วถือไว้ครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ไม่มีคนรู้หรอกครับจริงๆนะครับ คนรู้จริงๆก็ตายไปหมดแล้วฮะ
เออเออ เออได้ได้ค่ะ
นะครับ
โอเคเจอกัน FM 97ค่ะ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ